สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับ หลังจากที่ผมรายงาน ไปแล้วนะพี่น้อง ไอ้2 ชั่วโมงผ่านไปหาก็ขึ้นเตี่ย หาก็ขึ้นไฟเตี่ย <laughs>
รอจ่อเพิ่นมั่งเด้
รอบนี้ข่อยบ่เล่นตั้งไว้ที่เล่นว่าไฟเจ้าสิเก็บจักชั่วโมงเอาวะ หรือว่ายังไม่ไม่อยู่ยังว่ากัน
บ่มันไม่อยู่
โอ้ย ปาด นักบ่เนี่ยตัวนี้นักบ่
นะครับหนักก็ตกก็
นักเป็นบ่ โอ้ยพี่น้อง หลายกะเก่าบ่น้อง หลายกะเก่าบ่ บ่
ซิตี้มันหลายอ่ะ
ฮะ ตัวนี้นักเขาว่านักก็ นักซ้ำตัวใหญ่บ่ เบิ่งเบิ่งนิดหน่อยมันนักเป็นบ่ ปลาซิตี้คือหลายแท้ ปาด <laughs>
แก๊สสปอร์ตไล่แล้วซิตี้แล้ว สปอร์ตไล่มันมีก่อนแล้ว
อ๋อ คักคักคักจัง อันนี้จอของจอได้นี่
เพราะว่าเขา ให้ยกมันกัน ให้เขายกมันขัดขึ้นกันเลยว่า
ครับ มันคือว่าต้องบ่มีหลังคาแม่นบ่นี่
แม่น
สวัสดีครับป๋า
เงียบคือเฉยแท้
บ่ได้เงียบก็คือเก่า ผมไม่มาแต่สอบมาเบิ่งมาแย่งเก่าแล้ว
มันเป็นจังไดเห็นแล้ว
กะ
คือว่าสิอยากมาอยู่
นั่นๆๆเช็คพี่น้อย
ได้อยู่อะป๋า
นี่
เปิดใจหน่อย เปิดใจหน่อย ป๋าเปิดใจหน่อย
เปิดใจแบบไหน
ถามหน่อยอ่ะถามเป็นเปิดอกเลยหันมาหน่อย ให้ป๋าถ่ายก่อนก็ได้เอา <laughs> โอ้ย นี่ครับพี่น้อง
กำลังเตรียมเพราะว่านี่
โอ้แต่ก่อนว่านั่นแม่เดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์รัก ยูทูบเบอร์เดี๋ยวนี้
บ้าท้ายหอดสนามมันธรรมดา
โอ้
อันนี้ของกุ้ง
ฝากช่องให้นะครับ ช่องน้อยๆช่องบาตุยลำเพื่อนครับ <laughs> เอาป๋าลงได้แล้ว9 นาทีแล้ว สัมภาษณ์เนี่ยจะหน่อย สัมภาษณ์ป๋าหน่อยครับ ปีนี้เป็นไงป๋าบอกตรงๆเอาบอกตรงๆเลยจากใจ
นี่วะ นี่วะ นี่สิ เอาไปตันเมตร 50
ว่า
คือว่าหนักหนาสาหัสครับ แต่ว่าก็โอเค ผลงานออกมา ถือว่าก็พี่น้องตอบรับ คือได้รับคำชมหลายแล้วครับ คำติก็เฮาสิแก้ไขครับ แต่ว่าสิงามบ่งามกับพี่น้องจะมาเบิ่งเอา
โอ
หน้างาน้ที่แท้จริงคือมื้ออื่น
ย ก็คุ้มค่าแล้วป๋าผมถามดีสองคันพ่อบ่นี่รถของจอเนี่ย
พอดีครับกันสองคันน่ะพอดีแต่ว่าคันเดียวเดี๋ยวนี้
<laughs>
หน้าแงนไปอยู่สิ
อ๋อพี่น้อง ป๋าอำนาจพี่น้อง
หน้าแงนเต็มเทินเลย เพราะว่าเห็นอย่างนี้
รถใส่ล่ะปะ
มันต้องแยกโครงสร้างจอบ่พ่อ
ทีมงานเขาจะคนป๋า
เดี๋ยวนี้ไปตั้งแล้ว
ทีมงานจอฮะ
20คน 20คนครับ21คนตอนนี้
ป๋า
ตอนนี้หายไปแล้วคนสองคนแล้ว
เอาหายแล้วเกี้ยงไม่หายไปแล้วที
นี่ครับ
จะคนแล้ว
เจ้ากับไปคนหนึ่งครับ
ยอม
ครับ
ป๋า
เรื่องใหญ่
ว่าทำยุ่งกันอยู่ห้องเรียนนี้ แต่ว่าแค่แนววันบ่หนักเนาะ งงใส่หลายแล้วมันงงสูง
ผู้แรกไปวันนึงไปนั่นสิไปอันขึ้นตาตั้งสิ
ชั่งน้ำหนักแม่น
ไปขึ้นตาสั่งครับ แต่หากอลังการนะดีพี่น้อง
เอาใส่ใส่แล้วติเอาใส่เอาของใส่แล้วเอาจอใส่แล้ว
ลองใส่บนแล้วเต็มสามตันบ่แล้วไปบ่ได้เลยรถ
เออ
ไปได้แค่สนามกีฬานี่แหละ
<laughs>
เลยไปเบิ่งน้ำหนักก่อน
ว่าพวกโกสม เพราะว่าโกสมกับมาบ่ได้เรียบร้อย
พอครับ
หนักแห้ง
ถามนิดหน่อยครับพี่น้องถามเป็นยังไงพอ
ครับว่า เป็นหยัง
ถามตรงๆ
โอ้แม่นหยังท่านนั่น
ยังบ่ทันแล้ว
บ่แม่นหยังมาบินไปทางนั้นน่ะดอก ให้แม่พุ่นแม่พุ่นแม่ นกกระยางขาวใหญ่แม่พุ่นเลย
<laughs> พอเอาผมถามพอตรงๆเป็นยังไงพออยู่มา30-40
ไหน
ปีเนาะปีนี้เป็นยังไงบอกพี่น้องฟังหน่อยจักหน่อย
มัน
จักหน่อยเอา
บ่มีแนวสิเว้า
คือ
มันเกินมันมาไกลแล้วนะ
โอ้
มันมาไกลแล้วแม่นมาไกลแฮง
มาไกลแห้ง อ๋อพี่น้องพออยู่จังว่ามาไกลแห้งครับ
ครับ เลยว่าปีหน้าเขาจะเอาหยังไม่พี่น้องมึง
<laughs>
งานหินไปอยู่ตรง
เออ
เอายังไงเขาเบิ่ง
แข่งหยังบ่แข่งกับผู้อื่นมันแข่งได้แข่งกับเจ้าของมันแข่งยากกันเนาะ
บ่รู้ครับผมก็คิดมากเหมือนกัน คิดมากเรื่องการขนย้ายแล้วก็คิดมากเรื่อง แรงลม
แม่นครับ
เราลำ100งานเนี่ย งานนานนี่ประมาณ70งาน
เออ
สามโรงเรียนประมาณ20งานลานปูน10งาน
ที่เหลือ
200นี่นะ200ให้ 10งาน
เขาเหลือ
เขาก็บ่ฮู้เนาะหน้างานเนาะ
เขาเอาลานปูน20%
แม่น
นี่มันจะแก้ไขจังได๋เนี่ย
ก็ได้ว่าอยู่
มันว่าเนี่ย
อันไหน
อ่ะอุ้ยขนลุกขนลุกพี่น้อง
อันนี้แหละมันว่าแรงกดนี่แหละมันว่าแรงกด
แรงกดบังเรามากต้องถามลูกน้องเขาเขาแนะนำให้อยู่เขามีอะไรมาแนะนำให้หมดเลยแต่ว่าเราจะเอาตามเขาหรือเปล่าเขาบอกทุกอย่างเลย
โอ้
แต่ตอนนี้เขาจะมาวันนี้เขามาติดตั้งให้ดู
ถ้าเบิ่งพี่น้องเอา
ลูกน้องเขามาบอกหมดว่ามีอะไรอะไรมั่ง
แรงกดคือมันหนัก
แม่นครับ
มันหนักมันกดยานมันสุด
ของวงสองยังหนักยังสุดครับ
ครับครับขออนุญาต
ครับผมโอ้สุดยอดครับอ๋อเพราะว่าแรงกดมันเนาะ
ครับ มันตันกลัวเลยแรงกด
แม่นครับ
ย่านนั้นย่านตีนเป็ดมันสุด
แม่นครับ โอ้มึงน่าจะใส่แคปล็อกไว้ทุกอัน นี่ครับต้องใส่บ่พอไอ้บ่น่ะแคปล็อกนางร้านเฮาต้องล็อกทุกตัว
พอแล้วอันนั้นมันอยู่แล้วนั่น
ครับ
เหลือฐานรางมัน
ถ้าร้านปูนก็โอเคเนาะ
แม่น
แต่หาร้านแบบทงไฮทงหน้าเฮานี่เนาะ เบิ่งไปพี่น้องเอาให้ร่างใจกัน
ความเป็นนี่เขาก็วิเคราะห์อยู่ได้บ่ว่าเขาบ่วิเคราะห์นะเขาก็เบิ่งอยู่คือกันว่า
แม่นบ่ครับเนาะโอ้ ผู้รักผู้ใหญ่กับวิเคราะห์อยู่เนาะ
แม่นครับมันบ่ได้ผ่านขั้นตอนมันเฮาบ่ได้มองข้ามในส่วนนี้
ครับพ่อ
บัดที่ว่าเอาเฮ็ดขึ้นบ่ย้านน่ะเฮาน่ะย้านตั้งแต่เริ่มที่แรกแล้ว
เออ เนาะ
ก็เลยว่ามันมีวิธีใดที่สองแต่คือปามนั่นแล้วว่าล่ะทาง
ทางเขาเจ้ามาแนะนำอยู่
ฝ่ายเขาเจ้ามันนำเขาเจ้ามีวิศวะของเขาอยู่
เอา โปรดติดตาม โอ้ยพี่น้องขนลุกพี่น้องผมเห็นเล็กแบบ อู้หลายแห้งพี่น้องนี่
มาในการตั้งฐานเบิ่งติดจะเบิ่ง
อันนี้ของจอเลยครับเนี่ย
เออ
อันนี้คือของจอเลยครับเนี่ย
งานจอ
ครับ ว่าเป็นวงสองจังนะครับวงสองกลายเป็นอนุบาลเลยครับตอนนี้เอายอมรับมา
เพิ่มเด้เพิ่ม
ครับเพิ่มมาดีครับ
ของเก่าเขามี
แม่นครับ
ของเก่าเขามีเขาซื้อเพิ่มหลายก็
ครับ
วง
มากมาก เท่าตัว
ผู้เขาเจ้าแก่มาเขาเจ้าแก่มาให้เขาแล้วแต่เขาเสียวไหม
ครับ
เขาเจ้าแก่ใส่รถมาเลย
<laughs> มาถ่าเลย
ทางนี้ นับเอาเลยมานะ
รับอย่างเดียว
เออนับเอาเลยมูเจ้าเสียวหน่อยเอาหลายเอาแล้วจังมาคิดเงินกัน
เอาที่ว่าคันมันมืดสี่หาคันมาจอดตรงย่านั่น
แมน
มีมึง
เอามาจอดแบบว่า แต่ก่อนเขาซื้อของเขานับแต่ก่อนว่าเขาเสียวจากแผ่นมันว่า
ครับ แมนครับ
แต่ว่า มารอบนี้คือเอารถมาจอดเลยเอาบริษัทมาจอด
เซลหน้างานเลยขายหน้างานเลย
แมน คุณจะใส่ตรงไหนหยิบไปใส่เลยนะ
<laughs>
แต่ว่าผู้จ่ายเงินมานับนิ้วซะก่อนแม่มันนี่แหละ กาล้านล้านล้าน
คุณ แมนครับพี่น้องเบิ้งเอาพี่น้องนี่โอ้โหนี่ อันนี้คือทั้งเบิดเลยพี่น้อง
อันนี้ก็แนวสิขึ้นห้านได้เหนียวเสียวรถยังไม่เจ็บเนาะ
เพชร พ่อกับผู้บริหารพ่อกับ เว้ากันเอาแล้วพ่อ <laughs> ผมถ้าฟังตรงนี้
ที่นี่เขาเปิดของเพชรเพชร
พี่น้องเพชรกับแม่นั่นพี่น้อง เอา จังไดก็ให้ร่างใจกันไปพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ผมนี่ โนคอมเมนต์เลยครับ แบงค์ เพชรหาวอันกับแม่นบ่ มีงบ่นี่ อ้าว สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับแม่ติงครับปีนี้บ่ได้ไปนำกันเด้อฟาดคือคนละกล้องคนละหยังแท้อาถามเนี่ยอลังการบ่ปีนี้โพดเอาบ่อยฟังดู
อลังการ อลังการคัก
โพดเนาะ
บ่เคยเห็นแบบนี้จักเที่ย
เห็นบ่เมื่อคืนเนี่ย
เห็นแต่ว่าบ่ได้มา
โพดบ่ นั่นแหละว่ามันเล่นดาวอังคาร
แม่น
โอ้โห
ซุมื้อนั้นเห็นอยู่แต่ว่ามื้อคืนบ่ได้มา
เจ้าอยู่มาจากปีแล้วเจ้าอยู่กับสาวหน่อยมา
ว้าย
เกือบซ้ำพอยุทธพุ่น
สูสีกับพญยุทธเหรอ
โพดบ่ปีนี้
โพด โพดโพบักโม่บักแตง
แต่หาสมเพิ่นอันนี้เนาะ
แม่น
โอ้ย
สมเพิ่นซุ่มไว้
ข่อยขนลุกไหมเนี่ยข่อยย้ำไหนข่อยบังเนี่ย150 บาท
เจ้าเห็นแล้ว
เอาผมบอกเลยวงสองอนุบาลเลยครับ เพราะเป็นตอนแรกผู้ใดก็เป็นห่วงวงสอง บ้านนี้พวกผมต้องมานี่ครับ อุ้ยพี่น้อง ข่อยเบิ่งนะ
บ่าวตุ้ยขนลุก
ทีนี้ข่อย
ขนลุกบ่ทันเซาอยู่
แม่นอีหลีแม่ติง คือผมออนซอนหลักผมหลายๆ อย่างครับ ตอนนี้วงสองผม อุ้ย มึงนะ วงสองผมตอนนี้โอเคครับ อยู่ตัวแล้ว คือแบบบ่ห่วงแล้วครับ
อลังการคนละรูปแบบ
แม่นแม่นแม่น แต่อุ้ย นี่พี่น้อง เอ้า จังได๋ก็ให้กำลังใจทีมงานเฮาเนาะ เบิ่งนะ ไปนะ
ถามเบิ่งดูนั่นเสี่ยเอสนั่น
ข่อยถามแล้ว
เออ
แล้วว่าโคตรละ โคตรโพแล้วว่านะ อ๋อ พี่น้อง เอา อย่าลืมมื้ออื่นพี่น้อง มื้ออื่นให้กำลังใจวงหนึ่งครับพี่น้อง ให้กำลังใจทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดสะดวกมากันหน้างานพี่น้อง สนามกีฬากลางบ้านแพง ผู้ใดบ่สะดวกกะเข้ากลุ่มปิดพี่น้อง 149 บาท เห็นหัวหน้าใหญ่เพิ่นไปแล้วนั่น <laughs> เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่พี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ พรุ่งนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ปะทะอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจวงสองนะพี่น้องเนาะ เจอกันที่ กทม. พี่น้องเนาะ 26 27 28 29 เด้อพี่น้องเด้อ เอาให้กำลังใจกันพี่น้องไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ